น่าสนใจค่ะว่าปัญหาที่ดินเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์จะจบลงในรัฐบาลชุดนี้ได้หรือไม่ หรือว่าจะกลายเป็นความบาดหมางค่ะ เมื่อเรื่องนี้นะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องของข้อกฎหมายทั่วไปค่ะ แต่อาจจะกลายเป็นเรื่องของการเอาคืนระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย จนนำไปสู่รอยร้าวภายในรัฐบาลผสมค่ะปมปัญหาที่ดินเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เปรียบเหมือนมหากาพย์เรื่องยาวค่ะ เพราะว่ามีคนในตระกูลชิดชอบเข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ โดยพบว่ามีการครอบครองนะคะ พื้นที่บางส่วนในจำนวนของเขากระโดงจำนวนทั้งสิ้นกว่า 5,000 ไร่ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ ก็เคยมีคำพิพากษาของศาลทั้งในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ศาลอุทธรภาค 3 และศาลฎีกาค่ะ ระหว่างปี 2557 ถึงปี 2563 ชี้ขาดหลายครั้งนะคะว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย ดังนั้นจึงไม่สามารถนะคะขอออกโฉนดได้ แล้วก็ให้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างพร้อมย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากที่ดินค่ะ พร้อมทั้งให้ส่งมอบที่ดินดังกล่าวนะคะ คืนให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ต่อมาล่าสุดนะคะศาลปกครองค่ะ ให้เพิกถอนที่ดินเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่จนถึงตอนนี้นะคะก็ยังพบว่าที่ดินดังกล่าวค่ะ ก็ยังไปไม่ถึงมือการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ขณะที่กรมที่ดินค่ะ เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็เป็นตัวละครสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ กรมที่ดินยืนยันว่าที่ผ่านมานะคะ ได้ทำตามคำสั่งของศาลอย่างครบถ้วนนะคะกรณีดังกล่าวนะคะกำลังสะท้อนให้เห็นนะคะ ความสุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่ความบาดหมางค่ะ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยค่ะ ซึ่งต่างเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันค่ะ โดยล่าสุดนะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุมเรื่องการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้คุณสุริยะค่ะบอกเลยค่ะ ว่าถ้าหากที่ดินตรงนั้นนะคะ พิสูจน์ได้ว่าเป็นของการรถไฟนะคะ เขาจะไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางวาเดียวค่ะ ขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็บอกว่าเรื่องนี้ค่ะยืนยันว่าทุกอย่างต้องเดินไปตามข้อกฎหมายค่ะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะคะ ในฝั่งของพรรคภูมิใจไทยค่ะ ที่คุมกระทรวงมหาดไทยและกรมที่ดินค่ะ โดยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ยืนยันว่าเรื่องนี้มีก่อนที่เขาจะเข้ามานั่งเป็นเจ้ากระทรวงมหาดไทยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะไม่มีการแทรกแซงหรือว่าสั่งการใดๆ แล้วก็ขอเรียกร้องค่ะ ว่าทุกฝ่ายอย่าเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกอย่างต้องไปจบที่กรมที่ดินค่ะในส่วนของคุณทรงศักดิ์ทองศรีค่ะ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยนะคะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคภูมิใจไทยเองค่ะ ก็ออกมายืนยันนะคะ ว่าจะไม่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงอย่างเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ได้จบไปแล้วค่ะปมเรื่องที่ดินเขากระโดงนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยืดเยื้อมานานแล้วนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนในตระกูลชิดชอบ ซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเหนือพรรคภูมิใจไทยค่ะ เรื่องนี้จะจบลงที่ตรงไหนจะจบลงในรัฐบาลชุดนี้ได้หรือไม่ค่ะ จึงเป็นการเมืองวาระร้อนๆนะคะ ที่ระอุมาจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองค่ะ นอกจากนี้น่าสนใจนะคะ ยังมีการเชื่อมโยงค่ะ ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นการเอาคืนจากพรรคเพื่อไทยค่ะ ที่ดำเนินการจัดการกับพรรคภูมิใจไทยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทยค่ะ เพิ่งจะไปแตะเรื่องที่ดินสนามกอล์ฟอันพาย ซึ่งเป็นที่ดินธรณีสงฆ์และเรื่องนี้คือจุดตายของนายกแพทองธารชินวัตรนั่นเองค่ะ